ก็สวัสดีครับกลับมาพบอีกครั้งสำหรับ อี พี สี่ นะครับ ทีนี้เราก็มีโปรแกรมนะฮะเที่ยวแถวโคราช ไม่ต้องไปไกลฮะเพราะว่าโคราชนี่สถานที่เที่ยวเยอะ วันนี้เราก็จะไปกันที่ลำธารสวยน้ำใสนะครับ แถวปากช่องใกล้เขาใหญ่โบนันซ่านะครับ เราก็ นัดแนะกันกับสมาชิกในกลุ่มนะครับ แล้วก็ พาขับรถท่องเที่ยวฮะ เราก็นัดกันที่แถวลำตะคองฮะ เอ็ม หก ฮะ มอเตอร์เวย์สายที่สวยที่สุดถนนที่ยาวและสวยที่สุดของเส้นมิตรภาพโคราชนะครับ ตรงนี้ก็ รวมพลกันอยู่ อ่าตอนนี้ก็ใกล้จะครบแล้วก็จะเตรียมตัวเดินทางกับกลุ่มสมาชิกนะประมาณเกือบสิบกว่าท่านนะครับ เราก็รวมตัวกันครบแล้ว แล้วก็เตรียมจัด เก็บสัมภาระเตรียมรถแล้วก็พักผ่อนเติมน้ำมัน แล้วก็เดินทางเข้าไปที่ ลำธารสวยน้ำใสนะครับหมู่บ้านซับสวองแถวปากช่องใกล้เขาใหญ่นี่เองฮะไม่ถึงร้อยโลจากโคราชมาก็ไม่ถึงชั่วโมงฮะขับปี๊ดป๊าดแป๊บเดียวถึงเลยก็ท่านไหนที่สนใจก็ลองอ่าจับพิกัดมาเลยฮะ ที่ลำธารสวยน้ำใสนะครับ
สบายดีสองคน หลับยางอาบน้ำอาบน้ำแก้ผ้าเลย
แลดูน้องจะหิว
โอ้ ตีลังกาหน่อยเดีย อ่าตีลังกาม้วนหน้าสองรอบม้วนหลังสามรอบอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลุงตีทำให้ดู เอาลุงตีทำให้ดูฮะม้วนหน้าสองรอบม้วนหลังสามรอบ <laughs> เชือกขาด ลองรองเท้าหลุดเด้อ พร้อมสามสี่
ก็อย่างที่เห็นนะบรรยากาศถือว่าธรรมชาติมากน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาก็ธรรมชาติน้ำเส้นนี้ก็ไปบรรจบนะฮะรวมกันที่ลำตะคองนั่นเอง ก็เป็นสายน้ำใหญ่ที่ ชาวโคราชเรารู้ จักกันดีแถวลำตะคองฮะกันนี้บรรยากาศแบบนี้ก็ลองเช็คอินมาดูฮะลำธารสวยน้ำใสท่านใดที่สนใจก็ปักหมุดหาพิกัดอย่างนี้ได้เลย ก็จะวิ่งมาแป๊บเดียวไม่ว่าจะเส้นมิตรภาพก็ดี เส้นกบินทร์บุรีก็ดีนะฮะผ่านจากเขาใหญ่ ซึ่งใกล้ๆกับโบนันซ่าใกล้หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ ในส่วนของเขาใหญ่ หลังจากนี้เราก็จะไปเตรียมตัวไปทานข้าวกันแถวโบนันซ่าครับ
เป็นทริปเล็กๆครับ เป็นห่วงแต่คนนี้แหละครับ
ครับผมบรรยากาศแบบนี้ก็ถือว่าโอ้โหครบจบทีเดียวสำหรับปากช่องนะครับทีนี้เราก็แวะทานข้าวเสร็จแล้วเราก็มีโปรแกรมกะว่าจะไปเส้นมิตรภาพสายเก่าก็คือท่างอยนั่นเองแต่ว่าล้มเลิกเพราะว่าฝนตกก็ถือว่าจบทริปกันพอดีก็ต้องบอกว่าขอบคุณที่ติดตามนะขอบคุณที่กดติดตามมากๆเลยก็พบกันใน อี พี ถัดไปครับขอบคุณครับ